Life Long l e ARNING การเรียนรู้ตลอดชีวิตกุญแจสู่ความสำเร็จในโลกที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะทุกอย่างเปลี่ยนไปไวมากๆใครที่หยุดเรียนรู้ก็ยากที่จะตามโลกยุคใหม่ได้ทันดังน,นั้นการมี n มเซ t ที่รักในการเรียนรู้ตลอดชีวิตเข้าใจความหมายของการเรียนรู้และรู้ว่าการเรียนรู้คืออะไรฝักใฝ่เรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งต่างๆพร้อมทั้งนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาปรับใช้ในการทำงาน ดิฉันนางสาวเรนูมาิเบิกคุณทศขอยกตัวอย่างบุคคลต้นแบบที่พร้อมเรียนรู้ด้วยตนเองและพัฒนาตนเองอยู่เสมอจนประสบความสำเร็จตามฝันที่วาดไว้ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะแม่คือเบ่งดวงกระย่อมปัจจุบันแม่เป็นนักศึกษาสอกอรออำเภอนาดูนและเป็นหมอหวัวแผนไทยบาท้านกิเทาตำบลนองคู่อำเอสิด้มาเป็นหมอหวัวแผนไทยทุกมเมื่อนี้แม่ก็พัฒนา ตัวเองให้มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตและมีแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ใดเรียนรู้ไปปรับใจทั้งกับการทำงานและอาชีพที่เข้าหักถ้าสรุไปไงยๆก็คือเพะชีวิตค้นเข้าบอมนสิ้นตรงที่ต้องล่อให้ไผมาขีดสินทางางให้เดินตาม พอชีวิตคือการเลรี้ยงลูกยาหยุดการเลรี้ยงลูกของคนที่อยู่กับทีการเลรี้ยงลูกตลอดชีวิตคือขำาตอบใจชีวิตของเราให้มีคุณภาพด้วยการเพิ่มเติมค่าให้กับตัวเองผ่านการเลี้ยงลูกตลอดชีวิต